สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาออกทริปกันครับ ที่คาเฟ่ครับ คาเฟ่ของเขาชื่อว่า Good Farm ครับผม อยู่ไม่ไกลจากอำเภอปัวครับ ตัวเมืองออกมานิดหน่อย บรรยากาศร่มรื่นครับ สบายๆ ชิลๆ อยู่ใกล้ๆกับน้ำตกครับ แล้วก็ ไม่มีห้องแอร์นะ แต่ว่ามันเย็นสบายด้วยธรรมชาติครับ ออกแนวชิลๆครับ จะมีดนตรีคลาสสิก เปิดคลอเบาๆครับ มันจะมีเหมือนลานกางเต็นท์แต่ก็ไม่ใช่นะ ผมดูก็คือมีลักษณะเป็นแคมปิ้ง สร้างบรรยากาศและสร้างวิวฮะ สวยมากครับ ร่มรื่นชอบมาก
เสียพี่เรียบร้อยแล้วไงอ๋อเสียได้ไกลเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอน
วันนี้เรามาเที่ยวกันที่คาเฟ่
ครับ
แห่งหนึ่งในอำเภอปัวชื่อ
ชื่อ
Goodfarm ค่ะ
ครับผม Good Farm ครับ เป็นยังไงบ้างครับ การเดินทางหายากไหม
หาไม่ยากนะติดถนนเข้าซอยมันนิดเดียวเอง
ครับ แต่ว่าต้องสังเกตนิดนึงนะครับ
บรรยากาศ
เพราะว่า ป้ายเขาค่อนข้างเล็กครับ การเดินทางสะดวกครับ ตรงบริเวณ ถนนหลักเนี่ย มันก็จะเป็นลาดยางครับ ค่อนข้างดี แต่ว่า ตรงเบอร์ตรงที่เข้ามาถนนส่วนบุคคลนะ ที่เป็นในส่วนของร้านนะฮะมันอาจจะมีเป็นพวก หินคลุกนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการเดินทางครับ รถยนต์เข้าได้สะดวกครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะได้หมดครับ บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
บรรยากาศดีค่ะ
ครับ บรรยากาศดีครับ ประทับใจอะไรบ้าง
ประทับใจมากเพราะว่ามันเงียบ เงียบสงบ เย็นสบาย ติดลำธาร ได้ยินเสียงน้ำแล้วสดชื่นค่ะ
ใช่ครับ ตอนเนี้ย ด้านหน้าของพวกเราครับ เป็นลำธาร น้ำไหล รีแลกซ์ครับ ผ่อนคลาย หายเหนื่อย
สบายสบาย
เหมือนอารมณ์ประมาณแบบว่า เวลาทำงานหนักๆอ่ะ แล้วเรารู้สึกเหนื่อยล้า เรามานั่งอย่างเงี้ย รีแลกซ์แล้วรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกชิลๆมากเลยนะ รู้สึกดีเลยแหละ เป็นคาเฟ่อีกแห่งหนึ่งอ่ะที่ ประทับใจมากเลย เนาะ
น่าจะ คนไม่น่าจะเยอะแล้วเนี่ย หรือว่า
เขาไม่ค่อยรู้จักป่ะ
เรามา เออเขาไม่ค่อยรู้จักว่า แต่ว่าเป็นสถานที่ที่ดีที่แบบบรรยากาศดี
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ชอบมากค่ะ
ครับ ประทับใจครับ เป็นอีกหนึ่งแห่งนะ ของ อำเภอปัว จาก
ของดีปัว
ของดี เป็นอีกหนึ่งร้าน ที่อยากจะแนะนำ ให้ทุกคน ถ้าใครมีโอกาสนะ มาสัมผัสมาทดลอง แล้วคุณจะติดใจ
ช้างเผือกอยู่ในป่าค่ะ
ครับผม ราคาในส่วนของเครื่องดื่มเป็นไง
ไม่แรงค่ะ
ใช่
รับได้เอื้อมถึง
45 บาท 50 บาท เอื้อมถึงรับได้ ในส่วนของพ่อค้าเป็นกันเองครับ การพูดคุยบริการดีมากครับ บริเวณด้านหน้า ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ ตรงนั้นก็จะมีโต๊ะมานั่ง สามารถนั่งแล้วทอดสายตาเห็นวิวในส่วนของภูเขาครับ ร่มรื่นเย็นสบาย
ที่เหมือนเป็นภูเขาล้อมรอบเนาะ
ใช่ใช่
เป็นแอ่งกระทะภูเขาล้อมรอบเลย
ครับ เด็กๆก็สามารถมาเล่นได้นะน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นธารน้ำใช่ไหมเธอหรือว่าน้ำตก
ใช่ค่ะน้ำใส
เป็นธารน้ำใสครับ
มีโขดหินเล็กน้อย
ไม่ลึกครับ
ไม่ลึกน้ำใสค่ะ
ใช่ โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวของเราจะเก็บบรรยากาศ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วก็จะขออนุญาตลาในคลิปนี้เลยนะครับ หลังจากนั้น พวก
พบกันใหม่ในคลิปหน้า
ครับผมและอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ โอเคนะฮะ งั้นคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย